เพราะว่าตอนนี้ผมได้เก็บสะสมทรัพยากรครบแล้วนะผมแล้วผมก็พร้อมที่จะปั้นเรนเจอร์ตัวนี้เป็นร่างเก้าดาว max ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคุณดูทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี ป้ายแดงสายฟรีของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้เป็นตัวเต็งสายฟรีโนหนึ่งแห่งวงการเกมเลยนะผมเพราะว่าผมได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าผมจะดันลีก ไอ ดี นี้ไปให้ถึงลีก Master สามเองผมบอกกันเลยว่าคลิปนี้ผมสามารถทำได้เลยนะผมแล้วก็สามารถดันได้ถึงลีกตำนานด้วย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยดันลีกแล้วกัน เพราะว่ากฎของเกม LINE Rangers มันมีอยู่เหมือนกันผมซึ่งกฎตอนนี้ของเกมผมมันจะมีตรงจุดหนึ่งที่มันเป็นโปรแกรมของ เอ ไอ ผมที่เขารันไว้ก็คือถ้า ไอ ดี ไหนที่มีการดันลีกแบบผิดปกติ หรือว่าใครที่ดันลีกขึ้นไปแบบวันหนึ่ง สามถึงสี่ ลีกขึ้นไป เอ ไอ จะเริ่มตรวจจับนะผมแล้วก็จะเริ่มแบนไปทีละ ไอ ดี นั่นเอง ซึ่งวิธีในการดันลีกของผมก็จะประมาณทุกๆสองชั่วโมงก็จะดันขึ้นประมาณหนึ่งลีกแบบนี้ มันจะลดความเสี่ยงในการโดนแบนได้นะผมอ่ะและเทคนิคนี้ผมก็ใช้มาหลายๆ ไอ ดี แล้วนะผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่โดนแบนบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมลองนะผมมันจะเป็นวิธีที่ผมลองเพื่อจะทดสอบด้วยว่าแบบนี้มันโดนหรือเปล่าหรือว่าแบบนี้จะไม่โดนนะผมอ่ะผมก็ save ตัวเองอยู่เหมือนกันแหละอ่ะผมก็ไม่อยากแบบเสีย ไอ ดี ของผมไปนะผมเพราะว่าผมอุตส่าห์แบบลงแรงเล่นมาขนาดนี้แล้วผมอย่างเช่น ไอ ดี นี้ของผมก็อย่างที่คนดูได้เห็นกันเลยว่าหน้าต่างทีมของผมตอนนี้เนี่ยมันมีเก้าดาวถึงสี่ตัวแล้ว แต่ว่าแค่นี้ผมว่า ไอ ดี ของผมยังไม่สุดพอผมหลังจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำการลงไปผมบอกเลยว่าคนดูชอบมากๆ และคลิปนี้ผมก็เลยมาจัดให้อีกหนึ่งคลิปนั่นเอง ซึ่งผมจะทำการยกระดับ ไอ ดี ของผมให้ไปถึงลีก Master สามให้ได้ และผมบอกเลยว่าตัวแบกของผมหรือว่าตัวเต็งของ ไอ ดี นี้ของผมก็คือตัวบินนั่นเอง คลิปนี้อ่ะได้เวลาข้ามขีดจำกัดของสายฟรีแล้วผมก็คือผมจะปั้นตัวบินตัวนี้ให้เป็นร่างเก้าดาว max แล้วก็อีกสองตัวที่เป็นตัวคู่หูเบากับมูนผมจะปั้นสองตัวนี้ขึ้นมาเล่นด้วย และบอกเลยว่า ไอ ดี นี้คลังแสงของ ไอ ดี นี้ผมได้สะสมมาเกือบเกือบสองปีกันเลยนะผมอ่ะผมก็เลยมีการเก็บสะสมกบไว้ค่อนข้างที่เยอะมากๆ และกบตอนนี้ของผมบอกเลยว่ามีประมาณนี้เลยนะผมก็มีประมาณ ห้าสิบสาม ตัวเลยนะผมบอกเลยว่าในการปั้น Ranger Max แค่ สอง ตัวเป็นเรื่องจิ๊บจอยมากๆครับผมผมก็เลยจะมาปั้น Ranger ทั้ง สอง ตัวนี้ให้เป็นร่าง Max เหมือนกันนะผมอ่ะก็จะเป็นตัวของมูนตัวใหม่ในเดือนนี้นะผมซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าถ้าผมขึ้นเป็นร่าง hyper ปุ๊บมันจะได้ความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบ plus นะผมซึ่งความสามารถตรงนี้มันติด เจ็ด วินาทีนะผมซึ่งเยอะมากๆและมีโอกาสที่ผมจะดันขึ้นไปถึงร่างเก้าดาวด้วยเพื่อไปเอาความสามารถต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวหรือว่าต้านหยุดห้าวินั่นเองครับผมอ่ะ แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นไปได้ยากเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้วัตถุดิบในการอัปเกรดของผมน่าจะขาดเหลืออยู่พอประมาณครับผมอ่ะผมน่าจะมาสลับไว้ทีหลังละกันและอีกตัวหนึ่งที่ผมจะปั้นมาเล่นก็เป็นตัวของบราวมากุโร่นั่นเองซึ่งตัวนี้ผมจะเอาความสามารถเฮือกสุดท้ายหรือว่าดื้อด้านเจ็ดวิที่หลายๆคนพูดกันผมซึ่งความสามารถตรงนี้เพิ่ง buff มาใหม่ๆสดๆเลยผม buff ให้ความสามารถนี้ติดดีถึงเจ็ดวิแต่ว่าถ้าเป็นความสามารถเก้าดาวจะติดเพียงแค่ห้าวินาทีผมอ่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของ Ranger ตัวนี้ละกันเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาปั้นทีละตัวละกันผมอ่ะเริ่มจากการปั้น Ranger ทั้งสองตัวนี้ให้เป็นร่าง Ultra Max ทั้งคู่กันเลยผมเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมปั้น Ranger สองตัวนี้เป็นร่าง Ultra Max ทั้งคู่กันเลยนะครับผมก็ตอนนี้ผมได้ทำการปั้น Ranger ทั้งสองตัวนี้เป็นร่าง Ultra Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมบอกเลยว่ากว่าจะปั้น Max ได้ก็กินวัตถุดิบค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันและตัวต่อไปที่เป็นไฮไลท์สำคัญของคลิปนี้เลยนะผมก็เป็นตัวของโคนี่พูดคริสต์มาสนั่นเองเดี๋ยวผมจะปั้น Ranger ตัวนี้ให้ดูเลยนะผมในร่างเก้าดาว Max นะผมอ่ะเพราะว่าตอนนี้ผมได้เก็บสะสมทรัพยากรครบแล้วนะผมแล้วผมก็พร้อมที่จะปั้น Ranger ตัวนี้เป็นร่างเก้าดาว Max แล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามายัดกบกันเลยดีกว่านะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ของผมจะปั้น Ranger ตัวนี้เป็นร่างเก้าดาว Max ได้หรือเปล่าเพราะว่าวัตถุดิบในการอัปเกรดของผมตอนนี้คือไม่เพียงพอแล้วนะผมก็มันเหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัวนะผมสำหรับตัวในการอัปเกรดนะผมมาเดี๋ยวเอาปั้นเป็นร่างเก้าดาว Max กันเลยนะผมนี่เรียบร้อยแล้วนะผมเราก็ยัดกบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรื่องเลเวลผมก็น่าจะต้องเก็บสะสมให้มากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มี Ranger ในการตีบวก Ranger ตัวนี้แล้วนะผมอ่ะวัตถุดิบของผมก็เหลือแค่ประมาณนี้เลยคือมันไม่เพียงพอต่อการอัปเกรดแน่นอนนะผมอ่ะก็น่าจะอัพได้แค่เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบกว่าเท่านั้นผมอ่ะเดี๋ยวถ้าเราปั้น Max เราค่อยมารีวิวกันอีกทีละกันว่า Ranger ตัวนี้มันเป็นยังไงกันแน่ผมอ่ะตอนนี้คือวัตถุดิบของผมหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมตั้งแต่ที่ผมเก็บสะสมมาก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมาปั้น Ranger ทั้งสองตัวนี้เป็นร่าง hyper ด้วยผมอ่ะเพราะว่าในร่าง Ultra ผมมันไม่ได้ความสามารถที่ผมต้องการนั่นเองผมก็เลยต้องสลับเป็นร่าง hyper ด้วยผมโอ้โหวัตถุดิบคือกินไปเยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บสะสมวัตถุดิบจุติทีหลังละกันผมนี่เรียบร้อยตัวที่สองที่เราอัปเกรดมาก็เป็นตัวของเหลาปลากระทงนั่นเองตัวถัดไปเป็นตัวของมูลนายอำเภอผมอ่ะตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าผมขาดวัตถุดิบเท่าไหร่อ่ะวัตถุดิบในการอัปเกรดเก้าดาวอันนี้ผมยังขาดเยอะมากๆผมอ่ะก็ต้องรอถัดไปแล้วกันตัวนี้ขาดตัวของหมึกแล้วก็ตัวของหมูแล้วก็พ่อมดตัวอื่นๆผมอ่ะเดี๋ยวเราไปแลก Ranger ทั้งหมดนี้มาเลยละกันผมอ่ะเดี๋ยวผมขอ ตัวไปแลกวัตถุดิบมาก่อนละกันอ่ะตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่ผมจะได้ทำการปั้น Ranger ตัวนี้เป็นร่าง hyper แล้วท่านอ่ะเดี๋ยวเรามาสลับตัวนี้เป็นร่าง hyper กันเลยดีกว่าท่านบอกเลยว่าคลิปนี้ของผมคือลงทุนไปเยอะมากๆท่านแล้วก็เสียวัตถุดิบในการอัปเกรดแต่ละตัวคือเยอะมากๆท่านอ่ะตัวนี้ที่ผมปั้นมาก็เพราะว่ามันได้ความสามารถใหม่ที่เป็น barrier สมบูรณ์แบบ plus ผมอ่ะซึ่งความสามารถตรงนี้บอกเลยว่าติดโกงมากๆและยิ่งเป็นร่างเก้าดาวนะผมและได้ความสามารถที่เป็นต่อต้านหยุดห้าวิอีกบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้งานดีมากๆผมตอนนี้เราก็ได้ทำการอัปเกรด Ranger มาขนาดนี้แล้วบอกเลยว่าถ้าไม่ test ระบบก็คงไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อแล้วผมอ่ะเดี๋ยวผมขอจัดทีมแล้วก็ไป test ระบบหน่อยละกันก็อยากจะรู้ว่าผมปั้น Ranger มาขนาดนี้แล้วมันจะเก่งขนาดไหนกันเดี๋ยวเราลองมา test กันที่เกมแรกกันเลยดีกว่าทุกว่าเราจะเจอผู้เล่นแบบไหนเรียบร้อยแล้วเกมแรกแล้วก็มาเจอกับจับคู่ซ่อนเลนกันเลยนะผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นทีมตัดแต้มของผมโดยเฉพาะนะผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูความเกรียนของ Ranger ตัวใหม่กันด้วยนะผมว่าตัวใหม่มันจะโกงขนาดไหนกันนะผมตอนนี้คือผมน่าจะเคาะได้ทุกทีมเลยนะผมนี่ barrier สมบูรณ์แบบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมจะไม่โดนความสามารถใดๆทั้งสิ้นเลยนะผมสำหรับ Ranger Ranger ตัวนี้นะผมอ่ะก็บอกเลยว่าเถื่อนและโกงมากๆนะผมสำหรับเจ้าตัวของมูนตัวใหม่นะผมอ่ะตอนนี้คือผมต้องปล่อยทีมที่เป็นเอเลนไปด้วยนะผมเพราะว่าถ้าผมไม่ใช้เอเลนน่าจะสู้ยากเหมือนกันต้องใช้ item น้ำแข็งนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวบินของผมจะเคาะป้อมฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าเกมนี้ตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะยากนะผมเพราะว่าตัวของมูนผมก็ยังไม่ตุยเย่เลยนะผมมาเรามาดูกันว่าตัวบินของเราจะเคาะป้อมฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าหรือว่าผมจะโดนเคาะก่อนนะผมอ่ะตอนนี้คือต้องเน้นปล่อยตัวของมากุโร่กับตัวของมูนตัวใหม่เป็นหลักละกันเพราะว่าเรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะผมเพิ่งจะพูดว่าเพราะว่าความสามารถมันดีนะผมแล้วก็ความสามารถมันโกงด้วยยิ่งผมใช้สามเทพนะผมที่เป็นตัวของมูนซาลี่แล้วก็ตัวของบราวน์นะผมซึ่งความสามารถต่อต้านพายุหนึ่งตัวความสามารถดื้อด้านหนึ่งตัวแล้วก็ความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบอีกหนึ่งตัวผมบอกเลยว่าทีมนี้ perfect มากๆนะผมแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นไปสู่ลีก Master แล้วนะผมแล้วก็เป้าหมายต่อไปของ ไอ ดี นี้ของผมก็คือไปเยือนลีกตำนานให้ได้แต่ไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้ของผมจะสามารถขึ้นได้หรือเปล่าผมก็เสี่ยงที่จะโดนแบนเหมือนกันแหละแต่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดละกันผมเพื่อที่ ไอ ดี ของผมจะไปอยู่จุดสูงสุดบนลีก พี วี พี ผมอ่ะก็อยากจะทำให้ได้สักครั้งนึงเหมือนกันทีมต่อมาที่เราเจอเราเจอตัวของลูเดียสอันนี้อาจจะสู้ยากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นปัญหากับทีมผมเพราะว่าผมมีความสามารถสุดโกงตั้งสามความสามารถที่อยู่ในทีมเดียวผมบอกเลยว่าทีมแค่นี้ก็กระจิ๋มเดียวนะผมอ่ะผมไม่กลัวแน่นอนแหละสำหรับทีมนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนี่มูนตัวใหม่คือมันจะไม่โดนความสามารถ skill ใดๆทั้งสิ้นภายในระยะเวลาเจ็ดวินะผมคือมันเป็นความสามารถที่โกงมากๆนะผมนี่ เรามาดูกันว่าเกมนี้เราจะสู้ได้ไหมทีมฝ่ายตรงข้ามมีตัวกันบินด้วยนะผมแต่ก็ไม่น่าจะเหลือไปกว่าทีมของเราแล้วนะผมตอนนี้อ่ะโอ้โหเราเจอผักมาขนาดนี้น่าจะสู้ยากเหมือนกันแต่ว่าความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบน่าจะเอาอยู่นะผมโอ้โหเรียบร้อยเลยตอนนี้เจอหยุดห้าวิเข้าไปด้วยนะผมนี่แหละนะผมที่มันเป็นปัญหาหลักๆที่ผมเจอคือถ้ามันเป็นร่างเก้าดาวนะผมมันจะไม่โดนความสามารถตรงนี้เลยนะผมก็คือมันจะแบบ perfect มากๆนะผมถ้าเป็นร่างเก้าดาวแต่ว่าถ้าเป็นร่าง hyper แบบนี้ก็ต้องทนใช้กันไปก่อนนะผมแต่ก็ไม่มีปัญหานะผมสำหรับทีมผมเพราะว่าตัวบินของผมก็ถึงขั้นแบบเก้าดาว max เลยนะผมอ่ะก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้แต่ว่าตอนนี้น่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วแหละเพราะว่าทีมฝั่งตรงข้ามตัวกันบินของเขาออกมาเยอะแล้วนะผมอ่ะแล้วก็มีโอกาสที่ตัวบินของผมจะโดนเคาะตายก่อนเรียบร้อยไหมเกมนี้อ่ะมีสิทธิ์ที่ผมจะโดนเคาะป้อมแล้วก็แตกก่อนนะผมสำหรับเกมนี้ โอ้โหมูลในอำเภอจะยื้ออยู่ไหมเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยแล้วเกมนี้ผมว่าไม่น่าจะรอดนะผมเพราะว่ามันมาประชิดป้อมผมขนาดนี้แล้วนะผมมีสิทธิ์ที่ผมจะแพ้สูงมากๆแต่ต้องรอให้ตัวบินของผมต้องพ้นตัวกันบินของฝ่ายตรงข้ามไปก่อนนะผมถ้าพ้นได้คือยังไงก็รอดอยู่แต่ว่าถ้าไม่พ้นคือต้องโอ้โหเรียบร้อยแล้วแบบนี้ตัวกันบินฝั่งตรงข้ามนะผมคือตัวเต็งเลยนะผมที่จะทำให้เรนเจอร์ของเราสู้ทีมฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะผมแล้วก็ตอนนี้จะแตกแล้วไหมป้อมผมโอ้โหเจอความสามารถเข้าไปแบบนี้ก็เรียบร้อยกันเลยสิครับเกมนี้คืออ่าน่าจะพลาดตรงที่ว่าเราไปเจอทีมที่มีตัวกันบินผมถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเสี่ยงที่จะโดนตัวกันบินเหมือนกันอ่ะก็ไม่เป็นไรผมเกมนี้ก็ถือว่าเสียแต้มไปฟรีๆอ่ะทีมไหนที่มีตัวกันบินผมขอลีหนีก่อนละกันเพราะว่าผมไม่อยากจะเสี่ยงผมอ่ะทีมนี้ไม่มีตัวกันบินแต่ว่าเมกูมินเขาถึงขั้นสุดยอดเลยผมก็คือเขาปั้น max เลยผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้เราจะเคาะป้อมฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่ารอตัวบินผมเป็นเก้าดาว max ก่อนเถอะเดี๋ยวผมจะมาไล่เคาะให้หมดเลยผมสำหรับทีมพวกนี้ผมมาเรามาดูกันว่าเกมนี้ของเราจะสามารถเคาะฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่านี่ตัวบินบินมาแล้วผมและเขาไม่มีตัวกันบินด้วยบอกให้เลยว่าเคาะสนุกแน่นอนผมสำหรับเกมนี้อ่ะก็ต้องมาลุ้นกันแล้วกันว่าเราจะโดนพายุสวนก่อนหรือเปล่าแต่ว่ามันก็มีความโบความสามารถที่เกรียนๆอยู่นะผมที่เป็นรอบสังหารผมตอนนี้อ่ะเราว่าเราน่าจะสู้ได้นะผมไม่น่าจะยากแหละเพราะว่าตัวมูลตัวใหม่ของเรานะผมที่เราปั้นมาแบบอุตส่าห์ลงทุนปั้นมานะผมมันมีความสามารถ barrier ด้วยแบบนี้ไม่น่าจะยากแล้วก็คู่กับตัวของบราวมาคูโร่ด้วยนะผมบอกเลยว่า combo เซตนี้คือป่าเถื่อนมากๆนะผมแล้วก็จะเคาะเรียบร้อยแล้วอีกนิดเดียวอีก จึงเดียวอื้อหือเรียบร้อยแล้วนะผมเกมนี้อ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการไปรังแกทีมฝ่ายตรงข้ามนะผมซึ่งเราเป็น ไอ ดี ป้ายแดงด้วยนะผมบอกเลยว่าน่าจะมีร้องกันอยู่บ้างแหละนะผมสำหรับทีมที่เราตีมานะผมนี่ก็ผมก็ตั้งรับชนะค่อนข้างที่บ่อยเหมือนกันแต่ว่าถ้าผมตั้งทีมขนาดนี้แล้วผมว่ามีโอกาสที่ผมจะตั้งรับได้เยอะมากกว่านี้นะผมที่มีโอกาสชนะที่สูงมากกว่านี้ทีมนี้มีตัวกันบินผมขอรีหนีเลยเถอะโอ้โหแต่ว่ามันน่าเคาะมากๆนะผมอ่ะผมว่าน่าจะเคาะประมาณทีเดียวคือหายเลยนะผมอ่ะเรามาลุ้นกันว่าเกมนี้เราจะเคาะทีมฝั่งตรงข้ามได้ไหมนะผมอ่ะเกมนี้เราปล่อยตัวประมาณนี้ไปก่อนผมแล้วก็เน้นปล่อยเป็นมูลเป็นหลักกันเพราะว่ามูลมันมีความสามารถ barrier ผมถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเน้นมูลเป็นหลักละกันโอ้โหเจอลำนำแต่ว่า barrier ของเรากันเอาอยู่อยู่นะตอนนี้มาเรามาดูกันว่าเกมนี้เราจะฝ่าตรง ตัวกันบินฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าหรือว่าผมต้องแพ้ไปนะผมแต่ว่าเราต้องเน้นปล่อยตัว combo ความสามารถด้วยนะผมเพื่อเอาไปขัดขวางฝั่งตรงข้ามนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอใช้ item แล้วกันเรียบร้อยนะผมเกมนี้ คือสุดๆเลยนะผมบักเข้มเบะคือโดนผมเคาะป้อมเรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะเกมนี้ถือว่าสู้ได้ไม่ยากนะผมเพราะว่าเวลของเขาน้อยด้วยนะผมการเคาะป้อมของทีมเราถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมากๆนะผมอ่ะผมขอเลี่ยงทีมที่มีตัวบินละกันเพราะว่าป้อมของผมไม่ค่อยแข็งนะผมป้อมของผมเป็นป้อมป้ายแดงนะผมคือโดนเคาะทีเดียวก็น่าจะรู้แล้วนะผมอ่ะรู้ชะตาตัวเองแล้วนะผมว่าโดนเคาะกี่ทีบึ้มนะผมอ่ะเรามาไล่เคาะทีมที่ไม่มีตัวกันบินดีกว่าโอ้โหทีมนี้มีมูลแบบเราด้วยแต่ว่าเราไม่กลัวนะผมเพราะว่าเราพกตัวบินเลเวลอ่าหนึ่งร้อยหกสิบมานะผมถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นร่างเก้าดาว max ตอนนี้แต่ว่าในอนาคตเป็นร่างเก้าดาว max แน่นอนนะผมแล้วก็การันตีด้วยว่าผมจะใช้ยาวๆเลยนะผมนี่มูนคือไม่โดน skill อะไรทั้งสิ้นเลยนะผมอ่ะตัวมูนก็ถือว่าใช้งานดีเหมือนกันนะผมและผมก็จะปล่อยตัว combo ความสามารถไปด้วยเพราะว่าถ้าไม่ปล่อยมีความโอ้โหเกือบเรียบร้อยเหมือนกันสำหรับเกมนี้ผมว่าน่าจะโดนสวนแหละแต่ว่าผมก็ยังพอสู้ได้อยู่เดี๋ยวผมขอใช้ item สวนก่อนละกันแล้วก็จะใช้เป็นอ่ะไม่ใช้ item แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้การันตีว่าเราชนะชัวร์แล้วนะผมอ่ะเรียบร้อยโอ้โหเกมนี้คือนิ่มๆเลยนะผมอ่ะเคาะง่ายเหมือนโจ๊กเลยนะผมสำหรับทีนี้อ่ะเกือบแพ้เหมือนกันแต่ว่าเราก็สวนมาได้นะผมตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ที่ลีกท้องหนึ่งแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไล่เคาะแล้วก็ไปให้ถึงลีกที่ผมต้องการละกันซึ่งลีกที่ผมต้องการในตอนนี้ก็น่าจะเป็นลีกเพชรสามแล้วก็เพชรสองแล้วก็จะดันให้ไปถึงลีก Master สามให้ได้นะผมผมจะไล่กระทืบป้อมฝั่งตรงข้ามให้ได้เยอะมากที่สุดละกันนะผมสำหรับทีมไหนที่ผมไปเคาะก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าไว้ก่อนละกันนะผมส่วนใครที่อยากจะลองทดสอบทีมหรือว่าอยากจะลองตีทีมผมดูก็สามารถไปตีกันได้นะผมอันนี้ผมก็ไม่กักแต้มอยู่แล้วนะผมใครที่ตีผมได้ก็ตีได้เลยแต่ถ้าแบบจะมาวัดเชิงตัวบินผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละที่ผมจะแพ้นะผมอ่ะก็ประมาณนี้การสำหรับคลิปนี้นะผมถือว่าเป็นคลิปที่ยกระดับ ไอ ดี ได้อีกหนึ่งคลิปเลยก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับคลิปนี้ถือว่ามายกระดับ ไอ ดี ป้ายแดงสายฟรีของผมด้วยละกันนะผมหรือว่า ไอ ดี เลมลูกรักของผมเองจะทำให้ ไอ ดี นี้ของผมเก่งขึ้นขนาดไหนก็รอติดตามกันละกันนะผมว่า ไอ ดี นี้ของผมจะไปถึงเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่ปั้น ไอ ดี มาได้หรือเปล่าหรือว่าผมจะขึ้นไปถึงลีกไหนผมก็อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูละกันว่า ไอ ดี นี้ของผมดันลีกได้ถึงลีกไหนแล้วบ้างผมแล้วก็ตัวบินตัวนี้ผมจะ level max ตอนไหนก็ต้องรอติดตามกันละกันเพราะว่าผมยังขาดวัตถุดิบในการอัปเดตค่อนข้างที่เยอะมากๆผมก็วอนตัวเกมแจกตั๋วกาชาครบรอบสิบปีมาให้เยอะๆผมผมจะได้เอามาสุ่มเรนเจอร์แล้วก็เอามาปั้นเรนเจอร์ตัวนี้ให้ max ผมอ่ะก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ที่จริงผมก็อยากจะรีความสามารถด้วยแหละแต่ว่าผมจะเอาไว้รีตัวของมูนจะดีกว่าเพราะว่าถ้าผมได้มูนที่ความสามารถที่เป็น ต่อต้านจุดห้าวิมันจะคุ้มค่ากว่านั่นเองครับผมอ่ะประมาณนี้กันส่วนใครที่อยากจะเติม Ruby หรือว่าอยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปีแล้วนะผมทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถามเรทราคากันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป ยู จี Phone อยู่นะผมอยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยนะผมลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ